สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเอา มาชม boy_excavator ครับ หรือบอยจันทบุรีนะครับกับทีมงานรถขุดนะครับ จังหวัดจันทร์นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเป็นคนถ่ายให้ครับ เดี๋ยวมาชมพี่บอยนะ กับงานทอยดินนะครับ โอ้ขับเจ้าแคทนะครับขับสวยมากนะครับเนี่ยลีลาท่าขับเนี่ย สุดๆครับกับแคท323 GC New Logo ครับกับจานบอยนะครับเนี่ย งานนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดาพี่น้องนะครับ ระดับอาจารย์บอยนะ สุดๆอยู่แล้วครับ วันนี้ฟัดไปกับ400เที่ยวแล้วครับพี่น้องเพิ่ง3 โมงเองนะครับ โอ้โหงานนี้ไม่ต้องห่วงเลยจานบอยเนี่ยนะครับ ตักเร็วมากครับ โอ้โห สุดๆครับจานบอยเนี่ย บอกเลยว่างานนี้ฝีมือสุดๆครับ คือเจ้าของสวนเนาะคิดดูครับพี่น้อง ลงทุนตั้ง10 กว่าล้านนะครับเขาไม่มาดูเลยนะครับ10 กว่าล้านนะครับให้พี่บอยเป็นหัวหน้าทีมเลยนะพาทำนะครับโทรมาสั่งไลน์ผ่านโทรศัพท์จะขุดสระตรงไหนจะทำยังไงนะครับ โอ้โห สุดเบอร์จริงครับคนขับคนนี้เนี่ยนะครับ ก็คือเจ้าของสวนเขาไม่มาเลยพี่น้องนะครับ ไม่มาดูเดือนหนึ่งเขามาแค่ครั้งหนึ่งสองครั้งเองนะครับ มาปุ๊บก็คุยกับพี่บอยนะครับที่เหลือพี่บอยเป็นคนออกแบบให้นะครับงานนี้ใหญ่ขนาดนี้พี่น้องพื้นที่200กว่าไร่นะ เกือบ300ไร่นะให้ขุดสระ สองลูกลูกละ5 ไร่นะครับโดยที่ว่า เจ้าของสวนเขาไม่มาเองเลยนะถือว่าสุดๆนะพี่น้องนะครับ คือเป็นคนขับที่เขาไว้ใจได้ขนาดไหนพี่น้องเขาลงทุนเป็นล้านนะครับสระทั้งหมดทั้งแปลงทั้งยกโคกนะครับ10 กว่าล้านนะพี่น้อง ก็คือให้คนนี้นะครับเป็นคนดูแลรับผิดชอบงานไปเลยนะครับ จานบอยนะครับ สุดเบอร์จริงครับ อายุก็ยังไม่ถึง30แต่งานเนี่ยโคตรโคตรเก่งอะนะครับ เขาสามารถไว้ใจได้ขนาดนี้พี่น้องเอ้ยนะครับ นี่คือการออกแบบดีไซน์ของแกนะครับมันไม่ใช่ว่าจะขุดสระเป็นอย่างเดียวนะครับต้องอ่านงานอ่านอะไรให้ออกให้ทีมงานรถดำหกล้อรถไถ ได้ทำงานได้ง่ายและงานออกมาสวยในราคาที่ลูกค้าเขาไว้ใจด้วยนะพี่น้องนะครับนี่นะครับ สุดเบอร์ก็คนนี้นะพี่น้องนะครับสระ5 ไร่นะครับก็ใกล้จะเสร็จแล้วลุงนั้นนะครับพรุ่งนี้จะปิดขอบสระนะครับ ตอนนี้ก็คือทอยดินเอาลอกดินนะครับเอาไปถมตรงที่ว่าเราขุดสระมาดินที่มันไม่มีประโยชน์เนาะนะครับนั่นนะ ที่จานบอยทำนะวางแผนให้นะครับ แล้วก็เอาหน้าดินตัวนี้ลอกไปถมเพื่อจะปลูกทุเรียนนะครับมันจะสวยนะครับแต่ถ้าว่า เราปลูกเลยดินที่ว่าเราขุดขึ้นมาจากใต้ดินเนี่ยนะครับไม่ผ่านนะครับเขาบอกเลยนะครับก็คือประสบการณ์จริงนะครับที่เขาทำกันเนาะก็คือการลอกหน้าดินตรงนี้นะครับเนี่ยจานบอยกำลังลอกอยู่ เพื่อไปถมปรับตรงนั้นนะครับมันจะมีสองที่นะครับเนี่ยที่ดินเนี่ย เดี๋ยวเขาจะลอกและทำให้สวยนะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมกันนะครับว่าจานบอยทำพื้นที่ขุดสระใหญ่ๆขนาดเนี้ย มันจะสวยงามขนาดไหนพี่น้อง สวยงามขนาดไหนนี่ก็คืออาจารย์บอยนะครับ เป็นคนที่ฝีมือจริงครับพี่น้อง ฝีมือสุดๆเลยพี่น้อง เอ้ย อาจารย์ โอ้ย เนี่ย อุตส่าห์ถ่ายให้แล้วก็ยังแกล้งเราอีกพี่น้องนะครับ โอ้ย เนาะอาจารย์ เนี่ยครับ อุตส่าห์ถ่ายให้แล้ว โอ้โห เนี่ยครับคืออาจารย์บอยนะครับ วันนี้ก็ถ่ายให้อัปเดตหน้างานนะครับ อาจารย์บึงนะครับ เป็นคนดีไซน์ให้อาจารย์บอยนะครับ เอา เดี๋ยวสระลูกนี้เสร็จนะครับ พื้นที่ปลูกทุเรียนตรงนี้เสร็จ จะสวยงามขนาดไหนนะครับ คอยดูฝีมืออาจารย์บอยนะพี่น้องนะครับ คลิปนี้น่าจะลากันไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับ สวัสดีครับ